พุทธศักราช 2549 เป็นปีมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในประวัติศาสตร์ชาติไทย การเฉลิมฉลองในโอกาสนี้จึงมีความสำคัญยิ่ง ดังนั้นคณะรัฐบาลจึงได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระราชทานชื่อการจัดงาน และชื่อพระราชพิธี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อว่า การจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี และพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ในส่วนการพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดขึ้นรวม 5 วัน คือในวันที่ 8 ถึง 10 มิถุนายน และ 12 ถึง 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 วันแรกตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 8 มิถุนายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน ถวายสมเด็จพระบรมราชบูรพการี แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง การนี้เจ้าพนักงานได้เชิญพระโกศพระบรมอัฐิ สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชทุกรัชกาล พร้อมด้วยพระโกศพระบรมอัฐิ สมเด็จพระบรมราชินี และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประดิษฐานบนพระราชบัลลังก์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตร แวดล้อมด้วยเครื่องบรมราชอิสริยราชูปโภค ต้นไม้ทอง เงิน และเชิญพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิ ขึ้นประดิษฐาน ณ พระที่นั่งบุษบกมาลามหาพิมาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมอัฐิ ทรงประเคนพัดรองที่ระลึก แด่สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะรวม 26 รูป จากนั้น พระสงฆ์ 25 รูปสวดพระพุทธมนต์ จบแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม พระราชาคณะถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่ง ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมกันเทศแล้วทรงทอดพระไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์พระบรมอัฐิ สมเด็จพระบรมราชบูรพการี ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา เป็นเสร็จการพระราชพิธี พระราชกุศลทักษิณานุประทานในการพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีนี้ จึงเป็นการแสดงพระกตัญญูกตตาคุณ แด่สมเด็จพระบรมราชบูรพการี ผู้ทรงปกเกล้าปกกระหม่อม คุ้มครองให้แผ่นดินไทย ร่มเย็นเป็นสุขเสมอมา